สุขสบายมันเสมอมั่นเครือไม่พี่น้อง ความเจ็บจะให้ได้ความไข้อย่าได้มี ครับมื้อนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับ อ่ามาเลาะมาเที่ยวมาลุยนะครับ ตลาดนัดคลองถมทุกวันเสาร์ของอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามมาพี่น้องเข้ามาลุยตลาดนำกันกับท่านผู้ชมครับ ผม
โป่ง
โอ้ยจิบปมจิ้งหรีดพี่น้องครับจานเท่าไหร่ครับนี่
จานละหกสิบค่ะพี่
จานละหกสิบบาทพี่น้องนะครับ ตลาด เพื่อเดินตลาดยังตลาดนัดคลองถมบ่ ตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าบ่อพี่น้องครับจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้วงชาแนลเก้าแปดนะครับ มาผ่านมาพอดีพาพี่น้องแวะเที่ยวตลาดคลองถมพี่น้องมาหามาเที่ยวตลาดคลองถมอำเภอท่าบ่อนำกันครับท่านผู้ชมนะครับ อาหารสำเร็จรูป โอ้ ถุงเท่าไหร่นะครับนี่ ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องครับถุงละเก้าบาท โอ้ถุงมีแต่ตัวใหญ่อาหารสำเร็จรูปพี่น้อง ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับตลาดท่าบ่อนะครับ ตลาดคลองถม ตลาดคลองถมครับ ต้มหนังต้มขาคอพี่น้อง ต้มหนังต้มขาคอ โอ้ครับ ครับ เอื้องกับมีใส่ละเอื้อง โอ้นี่เอื้องพี่น้อง เอื้อง โอ้มีเอื้องครับเอื้องเผา เฮ็ดจานเท่าไรครับนี่ จานละเก้าบาทพี่น้องนะครับ เฮ็ด เอาเฮ็ดไปโยมีกินนะครับพี่น้องกับตลาดคลองถมนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาลุยตลาดคลองถมท่าบ่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ พืชผลทางการเกษตรครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้อง พืชผลทางการเกษตรเปรียบเลยครับ มัดละสิบบาท ครับ ถูกถูกมึงดูผักนอก ผักนอกพี่น้อง ดอกกระเจียวก็มีครับ ดอกกระเจียว โอ้ยอ่อนๆนี่พี่น้องเลยเราเก็บมานะครับ มันเอาขาอ่อนพี่น้องขาอ่อน อืมขาอ่อนขาอ่อนพี่น้องเพราะมันขาอ่อนนี่ขาอ่อน <laughs> ครับ หมูหยังนี่ครับนี่
หน้ากากหมูอบจ้า
หมูอบนะครับพี่น้องหมูอบหมูอบ อ่าหนูอบนะครับโอ้ยหอมห่วยอยู่ไปตะกินแท้ ครับ
ยี่สิบบาท
อ๋อชิ้นละยี่สิบบาทพี่น้องนะครับหมูอบเรานะครับ อ่ะพี่น้องตลาดคลองถมอำเภอท่าบ่อนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมาลุยตลาดคลองถมท่าบ่อนะครับท่านผู้ชมครับ พืชผลทางการเกษตรท่านผู้ชมนะครับเยอะๆเลยนะครับถูกๆนะครับห้าบาทสิบบาทไม่เงินห้าบาทเข้าตลาดได้พี่น้องนะครับทุกมือนี่ครับ ของถูกมากเลยนะครับนะครับ ตลาดคลองถมนะครับ ตลาดนัดคลองถม อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผู้ชมนะครับวันนี้มุ่งชนะเก้าแปดพาพี่พ่อน้องนะครับรอตลาดคลองถม ขายดีบ่แม่ค้า กำลังรุ่นหยัง
เดียวจ้า พี่ซื้ออยู่จ้าสวัสดีจ้า
ครับ อ่ะพี่น้องนะครับ ตลาดคลองถมท่าบ่อเด้อท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเดียวเดียวท่านผู้ชมนะครับ นะครับถุงละร้อยนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ
เนื้อหมูแดดเดียวนะคะ
เนื้อหมูแดดเดียวนะครับ แต่วันนี้ต้องขายเบิดนะครับถ้าเบิดมันจะเป็นไรแดด <laughs> หมอนทองไม่ได้พี่น้องนะครับ หมอนทอง นะครับ รอบหน้าคงจะเป็นหมอนเงินนะเนาะ ครับตอนนี้กินหมอนทองไปก่อน ครับ หมอนทองหมอนทองพี่น้อง ครับ นี่เป็นหมอนทองพี่น้อง ครับประเภทของแห้งพี่น้องนะครับ ปลาหมึกแห้ง ปลาฮิโก้แห้ง ปลาแห้งนะครับ ประเภทของแห้งนะท่านผู้ชมนะครับ ของแห้งปลาหมึกแห้งนะครับ ครับ โอ้เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ ถุงละร้อยสองร้อยมีครับพี่น้อง ครับ ปลาหวานก็มีครับนี่ ปลาหวานก็มีนะครับ ประเภทของแห้งท่านผู้ชมครับ กินละยี่สิบบาทพี่น้องขนมนะครับ เล็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีขนม ร้อนๆเฮ็ดใหม่ๆ ฝอยทองก็มีนะครับนั่น ครับ ฝอยเงินฝอยทอง ได้ยังไปกินแล้วคุณยาย
ยังไม่ได้อะไรเลย
อ้าวเงินเศร้าบาทซื้ออะไรครับมันถือมันเต็มมือรถ พืชผลทางการเกษตรถือมากนะครับทุกมือนะครับห้าบาทสี่บาทก็ตลาดได้นะครับ นะครับขาดปลาไดคือหนาฮักว่างามปลาทูได้พี่น้องให้ครับตลาด ขาดปลาไดคือปลาทู ถ้าขาดปลาทูนี่คงจะเป็นตลาดเป็นตลาดไปเนาะแม่ค้าเนาะ เออปลาทูก็งามแม่ค้าก็สวย มาเลยครับยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทมีครบเพียบ ปลาทู อาหารน้ำจืดมาน้ำทะเลนะพี่น้อง ทะเลมีทะเลมีนะครับ มีมีนะครับ ตลาดนัดคลองถมเพื่อทาบอพี่น้องนะครับ ใหญ่ๆเลย ครับ ตลาดนัดคลองถมในพี่น้องเด้อครับ ใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับกุ้งมีตัวใหญ่ นะครับมีแต่ตัวใหญ่กุ้งนะครับ เห็ดมีนะพี่น้องผักหวานมีครับ แถมน้ำยานางพร้อม จานเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบบาทพี่น้องครับซื้อจานนั้นนึงนะครับ แถมถุงหิวพร้อมหนึ่งถุง เอาตอนนี้กินหูซะกันครับหนูโตนประทันมาครับ เห็ดหูหนู กินหูไปซะกัน กินหูแล้วจังหวะกินโตมันครับ ปลาย่างพี่น้องปลาย่างย่างปลาปลานิ่นครับปลานิ่นย่างย่างปลานิ่นพี่น้องขายเป็นชุดร้อยหกสิบบาท ชุดหนึ่งเป็นชุดเนาะครับ เป็นชุดเป็นชุดขายประจำอยู่บ่
เอ่อทุกวันพฤหัสกับวัน
อันนี้ อันนี้เพิ่นเปิดวันเสาร์ครับ
จ้าวันพฤหัสกับวันเสาร์
วันพฤหัสกับวันเสาร์พี่น้องในตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายพี่น้อง นะครับ อ่ามื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาลุยตลาดนัดคลองถมหนองคายเด้อท่านผู้ชมนะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ซื้อปลาชุดหนึ่งแถมหูหิวหนึ่งถุง ครับ ปลาก็อ้วน แม่ค้าก็อ้วนนะครับ สิบ่ให้แซ่บได้แต่แม่ค้าก็อ้วนครับเออแม่ค้าอยู่ไสครับ
อยู่ทบอน
อยู่ท่าบ่อเนี่ยบอกว่าคนท่าบ่อมีคนงามๆเหมือนอ้วนเนาะอ้าวขายดีเด้อขายดีขายดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ damrong Channel เก้าแปดมาเยี่ยม มื้อนี้นะครับขอให้ขายดีกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับ ปลาแซลมอนเพิ่นเฮ็ดได้ดีเด้อพี่น้องนะครับดูครับ พร้อมกินเลยตัวนี้ เออพร้อมกินได้เลยพี่น้องมึงดู อืมนะครับมึงดูเฮ็ดดีดี เราขายเป็นชุด ชุดละสองร้อยเนาะ
ครับเป็นกล้องครับ
เป็นกองกองละสองร้อยพี่น้องว่ามันชุดกองครับกอง นี่เลยกันกองใหญ่ๆเดี๋ยวสามร้อย โอ้ปลาแซลมอนพี่น้อง
วาซาบิครับ
โอ้ปลาแซลมอน อันนี้บ่มีก้างนี่เนาะ
มีครับ
มีอยู่บ่
แซลมอนมีกลางครับ
อ๋อเอาผมว่ามันถอดบ่บ่ทันถอดมา
หัวต่อเทือนครับ
เจ้
ครับผม
อ๋อครับเอาไปกินนี่นี่เนาะ ครับปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ยครับปลาแซลมอนนะครับ นะบ่ต้องไปหาอยู่ทั้งใกล้ๆที่ลมที่เล่อยู่นี่ก็มีกินปลาแซลมอน <laughs> ปลาแซลมอนมาขายประจำใช่บ่
ขายประจำครับ
อ๋อเรามาขายประจำพี่น้องเอานี่จำนาเราไว้นะครับเราขายพ่อค้าปลาแซลมอนนะครับรูปล่อๆนะครับ ซื้อปลาแถมถุง แถมหูหิว บ่ต้องเอาเงินมากก็ได้นะสแกนรถนะซุมื้อนี้สบายนะ บ่ต้องย่านนะพวกที่มาลงกระเป๋าเนี่ยให้เอาซุมื้อเนี่ย เขาบ่ถือเงินมาดอกมาตลาดขนมจีนเจ้าเก่าหน้าเดิมพี่น้องแซ่บรับประกันเราบอกแซ่บแท้ขนมจีนเนี่ย เอาแซ่บแซ่บนะครับ เน้นน้ำยาครับผักพร้อมเยอะแยะ มักหลายสลายมักหน่อยสหน่อยนั่นหนวดมังกรกำใส่ละหลาย <laughs> แซ่บปะ อ่านี่ลูกค้าบอกว่าแซ่บแล้วพี่น้องบอนผมโฆษณาให้แม่ค้าเด้ลูกค้าบอกเองเลยนะครับ อ่ะลูกค้าบอกแซ่บแซ่บนะครับ ขนมจีน ขนมจีนบ้านเฮากับปุ้นบ้านเพิ่นเอามาพี่น้อง อ๋อลูกค้าบอกแซ่บแซ่บแม่ค้าเอ้ย ซี่โครงย่างพี่น้องซี่โครงหมูเด้ เออมันต้องบอกซื้อกับเจ้าพร้อม <laughs> ซี่โครงมีหลายซี่โครงเอาซี่โครงหมูย่างพี่น้องนะครับ โอ้เรื่องอีหุยไปได้กินนะครับพี่น้องนะครับ เออเป็นตาแซ่บอยู่ ขายชิ้นเท่าไหร่ครับนี่
ชุดละแปดสิบสองร้อยสามร้อยยี่
แปดสิบสองร้อยสามร้อยมีนะครับ มักหลายโค้งมักหลายซี่เลือกเอาพี่น้อง เอาตลาดนัดคลองถมนะครับมื้อนี้ผมมาตะเวนในจะน้อยนะครับแดดไล่นะครับท่านผู้ชมนะครับซ่านมปังโดนัทพี่น้อง
เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ เยอะๆเลยนะครับอายมากไม้ไก่กองพี่น้องเอ้ยครับ อ่ามานี่ครบจบเลยนะครับ อ่าบ่ว่าสิ ปุ่นครับเยอะแยะเลยเอาเป้งเอาถุงเป้งมาเราบอก <laughs> ป้ายรถมันถือก <laughs> ถือคักถือกแค่ <laughs> ถือคักลูกขนมนะครับแม่ค้าบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือครับไล่แมงวันมันขายดีเด้อ <laughs> อ้าวขายดีขายดีนะครับเด้อครับอ่าขายดีกันทุกผู้ทุกคนครับอ่าพี่น้องปิ้งปลาย่อนมาทั้งปีเด้อไปมักปิ้งปลาย่อนนะครับ ปิ้งใหม่ๆฮ้อนๆนะครับไอ้ทวนทวนหมกมันก็มีครับ หมกปลาซิวก็มี หมกปลาย่อนก็มีพี่น้องนะครับ หมกปลาย่อน ดูครับ หมกจังไรล่ะครับนี่
สามสิบบาท
หมกละสามสิบบาทพี่น้องนะครับหมกปลา
ไม้ละร้อยเก้า
โอ้ปลาย่อนปิ้งนะครับพี่น้องไม้ละร้อยเศร้านะครับปิ้งปลาย่อน อืมครับ ดูครับ ปิ้งไอ้ต้นทวนใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ปิ้งปลาย่อนพี่น้องปิ้งปลาย่อนนะครับ ร้อยเศร้าพี่น้องไปกินกินนะครับปิ้งใหม่ๆแล้วครับเป็นหน้าเป็นตาแซ่บพี่น้อง มึงดู มีแต่ของเป็นตาแซ่บมีแต่ของเป็นตาแซ่บพี่น้อง อันนี้สุกก็ได้ท่านผู้ชมนี่ เอานี่ครับนี่ หนึ่งปลานิ่นพี่น้อง หนึ่งปลานิ่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีแต่แนวไปได้กินครับมีแต่แนวไปได้กินนะครับปลานิ่นปลาย่อนนะครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องมากระเจี๊ยบนะครับ มะระ มะระขี้นกนะครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับตลาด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 คลองถม อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ไม่ฮอนฮอนพี่น้อง ครับ หนึ่งไข่ไข่โต ไข่เข่า ไม่ไม่เลยพี่น้องนะครับ ยำใหม่ๆสดๆประเภทยำพี่น้องของยำ ใหม่ๆสดๆ ใหม่ๆสดๆมาไม่แท้แน่นอนครับเราหัวก็ออกมาเมื่อกี้
ใหม่ๆกันหลังร้านเลยนะ เนี่ยครับยำใหม่ๆกัน
อ่าคนอ่ะย่ำอยู่คนครับคน คนครับคนตุลาตุลาอยู่คนครับ ใหม่ๆสดๆนะครับ ข้าวเกินถุงเท่าไรถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ ข้าวเกินข้าวเกินหวาน ครับ แซ่บแซ่บ สบสบแซ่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 บอันนี้น้ำน้ำข้นปะ ครับอันนี้เป็นน้ำครับนี่เพิ่นสกัดมาแล้วครับปั่นมาพี่น้องนะท่านผู้ชมนะครับนะครับ นะครับ น้ำปั่นข้าวโพดนะครับถุงละสิบบาทน้ำพอแพงนี่พี่น้องนะครับ ครับ ถุงละสิบบาทพี่น้องนะครับตลาดนัดคลองถมท่านผู้ชมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะท่านผู้ชมนะครับเอาปลาใหม่ๆสดๆพี่น้องปลาใหม่ๆสดๆนะครับ
ห้าสามสี่ร้อยค่ะ
นะครับ อันนี้จานละร้อยนี่ครับนี่ ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องนะครับนี่ อ่าสดแท้เลยครับ นี่ปลาครับปลาอีหยังไงครับนี่ ครับ มีทั้งปลาขาวมีทั้งปลาตองพี่น้องบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปลากายครับมันครับมัน
ปลาตองกาย
เขาเอิ้นปลาทู
เออปลาตองกายตัวใหญ่แล้วครับ
สามตัวเขาเอิ้นปลาตอง
อันนี้แม่นางนี่
หวกค่ะหวก
หวกพี่น้องครับลูกออด เราใส่ขี้พร้อม
ทางมาแล้วบ่แม่
โอ้แม่นเราใส่ขี้พร้อมมาท่านผู้ชมนะครับดู โอ้เยอะๆแล้วครับตลาดนัดคลองถมนะครับเพื่อทบจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนะครับ นะครับวันนี้นะครับลุงชนะก็แปดไฟพี่น้องนะครับมาลอตลาดคลองถมหนองคายเด้อพี่น้องนะครับ ปลานะครับใหม่ๆสดๆเลยนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับ
อะไรของพ่อ
อ่าพืชผลทางการเกษตรพี่น้องครับถึกๆนะครับ มัดละห้าบาทสิบบาทนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ห้าบาทสิบบาทนะครับเยอะแยะเลยนะครับ บักพริกถุงเท่าไหร่ปะค่า ถุงละยี่สิบบาทซีมตะเกินยังซื้อก็ได้พี่น้องพอเพชรยาว ครับซีมตะเกินได้บักพริกนะ <laughs> <laughs> เอาขายดีขายดีนะครับเด้อ ครับขายดีขายดีเด้อพี่น้องเด้อครับ นะครับ ตลาดคลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะท่านผู้ชมนะครับ เสียอะไรพี่น้องนะครับ ไม่ไหม้เลยพี่น้องมึงดู เนื้อทอดทอดไปไหม้เลยครับกล้องเท่าไหร่ละครับนี่ โอ้ยกล่องละห้าสิบบาทมีข้าวเหนียวให้พร้อมพี่น้อง นกคุณย่าเราทอดใหม่ๆแล้วท่านผู้ชมนะครับ ทอดใหม่ๆเลยนะครับ อืมนี่ครับ ทอดใหม่ๆเลยนะครับ มีข้าวเหนียวให้พร้อมพี่น้องไอ้ครับกล่องละห้าสิบบาท ครับซื้อหมูทอดซื้อข้าวเหนียวพร้อมนะครับ ใหม่ๆนะครับทอดมาครับ บ้านอยู่ไหนคุณได้ บ้านอยู่นี่บ่ที่ไหน อยู่ท่าบ่อเห็นบ่ อ๋อตลาดเนี่ยเพิ่นจะเปิดทุกวันเสาร์กับวัน พฤหัสบ่ ตลาดนี่เพิ่นจะเปิดวันเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องให้กับสองมื้อนะครับ
ประจำ
อ๋อคุณยายเราขายนี่ประจำนะครับเอาหมูทอดแล้วไปติดกินนี่พี่น้องนะครับเอาจำไว้ได้อครับนี่ครับนี่ เอานะครับผมใหม่พี่น้องเห็นแล้วนะครับนี่คุณย่าเราทอดขายเนี่ยครับนี่นะครับ นะครับ วันนี้ลงชแนลเก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับมาเรามาลุยตลาดนะครับตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องนะครับ
อยู่แส
เริ่มต้นสิบบาทแม่ค้าว่านะครับห้าบาทก็ได้ อ่า เราบอกเริ่มต้นถ้าห้าบาทสิบบาท มักหยังเอาเลยพี่น้อง <laughs> ได้เลยได้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
ได้เลยจ้ะ
อ่าแม่ค้าบ้านตลาดนัดคลองถมท่าบ่อเฮาเด้อ นะครับเพิ่นจะเปิด
เพจอะไรคะเนี่ย
ดำรงชาแนลเก้าแปดครับสตออีสานพี่น้อง มัดละร้อยสตออีสาน มึงบ่ค้าขายสตอเขาว่าบ่คือยังไงนะ <laughs> โอ้ คนอีสานเฮาซุมื้อเรื่องกินสตอเป็นเด้อพี่น้องครับ อ่ามากะถินใหญ่ เริ่มกินสตอเป็นแล้วนะครับ อ่ามาละเศร้าบาทสตอสตอพี่น้อง เป็นได้ขายดีป่ะครับ เพราะว่า มันเป็นอาหารแปลกๆนะก็ได้ขายยนบ่ เออ อืม
เป็นใส่หัว
กับสตอพี่น้องนะครับคนอีสานเขาก็กินสตอเป็นนะพี่น้องทุกมื้อนี้ครับ นี่เราปอกใส่นี่ไว้ก็มีครับนี่ สตอสตอ โลละร้อยเศร้าพี่น้องนะครับ ส้มปลาปลาสมพี่น้องเอาไปทอด เอาไปทอดเอาไปทอดครับไปทอดนะครับ ปาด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  ลูกชิ้นไงลูกชิ้นไงลูกชิ้นไงไม่เท่าไร ไม่ละสิบบาทพี่น้อง ซื้อไม้หนึ่งสองไม้สามไม้กระซ้างแถมถุงหนึ่งหนึ่งถุง ลูกชิ้นพี่น้องนะครับอาปิ้งใหม่ๆนะครับสดๆร้อนๆนะครับ สดๆร้อนๆนะพี่น้องนะครับลูกชิ้นปิ้ง
ปลากับหมูค่ะ
อ๋อปลากับหมูพี่น้องนะครับบ่มีแต่บ่มีแต่ง่วงกับพวง มีร้อยห้าสิบบาทก็มีสามสิบบาทก็มีท่านผู้ชมนะครับ ใหม่ๆนะครับร้อนๆนะครับ รับประกันสุก รับประกันสุกพี่น้องดูครับไก่นะครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยเยอะเลยนะครับ มะขามพี่น้องนะคุณย่าเรามาขายนะครับเข่งละห้าบาทเราขายนะครับนี่ห้าบาท <laughs> เอา เพื่อผลเพื่อผลทางการเกษตรนะครับ ครับ เตือกเตือกนะครับ ของบ้านเฮาของโคกของปลา อ่า บ่มาจะใส่ก่อน อุดรโอ้เจ้ามากไก่ตัวนี้ครับ เอาให้ได้ขายดีขายเปิดได้อยังเมื่ออย่าถือเมื่อน้ำได้ มันหนัก ขายเบิด บ่เบิดแจกเลย <laughs> อันนี้มีบักตาลอยู่สี่ถุงครับหน่อไม้กำพร้าอยู่สามถุงขลอพี่น้อง เอามาซอยแล้วเด้อนี่ที่ต้นสาเรานั่งอยู่นี่ครับนี่ ครับ อันนี้แม่นยังนี่ ปลานะครับพี่น้องปลานี่ปลาเดือดเดียวพี่น้องนะครับ อืมพี่น้อง ครับ ไปเดี๋ยวพี่น้องนะครับ เราขายจานเท่าไหร่ล่ะ จานละร้อยนะครับ พี่น้องนะครับ ปลาสลิด ปลาสลิดตัดหัวให้เรียบร้อยพวกมาเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ ตลาดนัดคลองถมนะครับพี่น้องนะครับเพื่อทบจังหวัดหนองคาย นะครับเมื่อเดือนมกราคมก็แปดพาดมากพอดีพอดีพี่น้องนะครับพาพี่น้องลุยตลาดนัดนะครับท่านผู้ชมนะครับปิ้งปลาหมอก็มีปลาเค็งพี่น้องนะครับ บ่ได้มักปิ้งปลาเค็งมาทั้งพี่นะครับ กันมักเล่นเกมไปหาแม่ค้า ปลาร้าเรามีแต่ถุงใหญ่พี่น้องนะครับ มีแต่ถุงใหญ่ๆมาดูครับ งานบักม่วงเราก็มีพี่น้องนะครับ พี่น้องเอ้ยมันจะเจ็บป่วยไข้พร้อมโซ่ให้หายป่วย ฝูงกุสุมพยาธิหายให้หนีเว้นห่างไกลแม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลุลาภใดสมใจเจ้าปรารถนาครับขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องละโลนชาแนลเก้าแปดนะครับมื้อนี้พาพี่พน้องมาเที่ยวมาเลาะมาชมตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ